หรือจะเอาอีกอารมณ์หนึ่ง คุณชูวิทย์ KamolDavis เมื่อวานนี้ไป
อ่า ที่ตลาดหลังกระทรวงการคลังค่ะ
ที่ แล้วก็พูดถึงละคร
ไปหาเสียง ใช่ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยบอกว่าละครเนี่ยคุณชูวิทย์จะสร้างชื่อเรื่องว่า
อะไร
ปรองดองเฉพาะตอนเลือกตั้งตอนปลาไหลขี่ชาละวัน ฉายวันที่สี่กรกฎาคม
หลังเลือกตั้งเหรอไปฟังดูสิ
ค่ะ
หารือกันแล้ว ว่าจะใช้ชื่อว่า ปรองดองเฉพาะตอนเลือกตั้ง ภาคพิสดาร ตอน ปลาไหลขี่ชาละวัน สมัยสามก๊กสมัยนั้นบ้านเมืองลุกเป็นไฟแต่หานักการเมืองคนใดพรรคไหนไม่มีออกมาปกป้องประเทศปล่อยให้ นักการเมืองหนุ่มหลิวเต๋อหัว และก็จอมทัพคู่ใจเฉินหลงดำ ต่อสู้กับโจรภาคโทดำ โพกผ้าดำอยู่ตามลำพัง มีการวางกลยุทธ์แผนซ้อนแผน ให้เห็นว่ามีการปลองดองเพราะว่าบ้านเมืองไปไม่รอดเสนอแทนที่จะเป็นคุณซูฉียิ่งลักษณ์หรือคุณหลิวเต๋อหัวอภิสิทธิ์ กลับกลายเป็นชาละวันซึ่งกำกับโดยปลาไหล แล้วหลังเลือกตั้ง คุณก็จะเจอคำว่าปลองดองแล้วจะมีคนหนึ่งมิสเตอร์ตาอยู่ กำกับโดยมิสเตอร์ปลาไหลนี่หลิวเต๋อหัวนี่ อันนี้ซูฉีนะสองคนนี้ ยัง ไม่เก่งเท่าไหร่สองคนนี้แสดงเก่งกว่าเยอะ ผมไม่ได้ว่าเสียดสีใครนะนี่มันเป็นละคร
ไม่ได้เสียสีฮะตรงตู้มเลย <laughs> คือคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่าอย่างนี้
ค่ะ
แกบอกว่าปลาไหลขี่ชาละวันภาคพิสดารเนี่ยโยงไปตั้งแต่สมัยสามก๊ก ขณะนั้นมันเกิดความวุ่นวายของในบ้านเมืองจากการกระทำของโจรผ้าดำ นะฮะ จนบ้านเมืองเกิดกรียุคแผ่นดินลุกเป็นไฟเผาบ้านเผาเมือง เป็นที่น่าสังเกตว่าขณะนั้นไม่มีใครหน้าไหนจะออกมาแก้ปัญหาปลองดอง ปล่อยให้เป็นบทบาทของหลิวเต๋อหัว
ก็หมายถึงคุณอภิสิทธิ์
นะแล้วก็เฉินหลงหน้าดำ
ก็คือคุณสุเทพ
ออกมาต่อสู้แก้ปัญหาแค่สองคน คนอื่นที่เหลือคุณชูวิทย์ใช้คำว่ามุดหัวลงรูไปกันหมด แต่พอบ้านเมืองสงบกลับออกมาโชว์ความปลองดอง จากนั้นก็โชว์ภาพ นะฮะว่าตาโย แล้วก็พุ่มกับอยู่เบื้องหลัง สุดท้ายก็บอกว่าหลังเลือกตั้งที่เขาจะไป คุณชูวิทย์ใช้คำว่าคืนจับขั้ว วันนั้นจะไปนั่งกินอาหารกันที่โรงแรมไหนจับขั้วจะออกมาชูมือปลองดองยังไง แกจะไปตั้งโต๊ะแฉ นี่ฮะ อ้าวเดี๋ยวตามกันดูกันแล้วกันนะฮะนี่ทั้งหมดนี้อันเนื่องมาจากการเปิดประเด็นของท่านอดีตนายกบรรหารเรื่องปลองดองคล้องใจสุดท้ายกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วล่ะ
ค่ะ